สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงประมาณ 20 ปีที่แล้วค่ะ เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของคุณพิน ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะคะ คุณพินเล่าว่าอาชีพของคุณพินก็คือการรับเหมาก่อสร้างกับสามี สามีของคุณพินจะมีคนงานอยู่ประมาณ 3 คน มีพ่อแม่ลูกแล้วก็คุณพินกับสามี คุณพินกับสามีจะรับงานเล็กๆ หรือที่เรียกว่างานต่อเติมบ้านจะไม่ค่อยรับงานใหญ่ คุณพินเล่าว่าที่ไม่รับงานใหญ่เพราะว่าคุณพินมีคนงานน้อย ถ้ารวมคุณพินกับสามีแล้วก็มีแค่ 5 คนเอง คุณพินเล่าต่อว่าถ้าวันไหนได้งานใกล้บ้านก็จะอาศัยนอนที่บ้านเลย แต่ถ้าได้งานไกลบ้านก็จะนอนที่หน้างาน อย่างเช่นถ้าได้งานปูกระเบื้องก็จะอาศัยอยู่ในบ้านคนนั้นเลย คุณพินเล่าต่อว่าคุณพินกับสามีก็จะย้ายที่ทำงานไปเรื่อยๆ คุณพินบอกว่าวันนั้นคุณพินได้รับงานต่อเติมในวัดแห่งหนึ่ง คุณพินบอกว่างานจะเยอะมาก จะต้องปลูกแคมป์คนงาน 3 ห้องใช้สังกะสีในการปลูก รอบห้องก็จะใช้เป็นสังกะสีเหมือนกัน ก็จะมีห้องคุณพินกับสามี และก็ห้องคนงาน 2 คนสามีภรรยา และอีกห้องเป็นห้องของลูกคนงาน คุณพินบอกว่าสาเหตุที่คุณพินจะต้องปลูกแคมป์คนงานอยู่ที่นี่ คงต้องอยู่ที่นี่อีกนาน เพราะว่าสามีคุณพินได้รับเหมาเป็นศาลาที่ต้องปูกระเบื้อง ศาลานี้ก็ค่อนข้างใหญ่มาก จะต้องทำงานที่วัดแห่งนี้ไปอีกนาน คุณพินบอกว่าแคมป์คนงานจะต้องปลูกติดกับรั้วของวัดเพื่อที่สะดวกในการไปทำงาน คุณพินเล่าต่อว่าทำงานที่นี่ที่วัดแห่งนี้ไม่ต้องเซ็นสัญญาอะไร ทำงานไปเรื่อยๆตามเงินของวัดที่มี ไม่ต้องกลัวโดนโกง เหมือนการทำงานอยู่ข้างนอก และอีกอย่าง คุณพินบอกว่าสามีของคุณพินกับหลวงพ่อก็รู้จักกันมานานเคยร่วมงานและใช้งานกันมาก่อนแล้ว คุณพินก็เล่าให้ฟังต่อว่ามาทำงานที่นี่ได้ไม่ถึงอาทิตย์ก็เจอดีเข้าแล้ว วันนั้นคุณพินบอกว่าคุณพินปวดฉี่มาก เวลาน่าจะประมาณตี 2คุณพินก็ออกมาฉี่ข้างนอก ไม่กล้าเดินไปห้องน้ำ เพราะว่ามันไกลจากแคมป์คนงานมาก แล้วอีกอย่างมันก็มืดแล้วก็น่ากลัว คุณพินก็เล่าต่อว่าคุณพินก็นั่งฉี่ตรงนั้นไปเลย มองบรรยากาศรอบๆเงียบสงัดมากณเวลานั้น แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่หลายๆต้นที่ปลูกอยู่ตรงแคมป์คนงาน แต่คุณพินก็บอกว่าคุณพินแปลกใจต้นไม้2ต้นที่มันสูงกว่าปกติ คุณพินก็เลยเงยหน้าขึ้นไปมองเรื่อยๆ คิดในใจว่าทำไมต้นไม้ต้นนี้มันไม่มีกิ่งก้านเหมือนต้นไม้อื่นล่ะ คุณพินเล่าต่อว่าคุณพินตกใจมากมันไม่ใช่ต้นไม้แต่มันเป็นขาคน ที่เห็นว่ามันเป็นต้นไม้นั้นที่แท้คือขาของเปรต คุณพินบอกว่าพอมองขึ้นไปเรื่อยๆมันสูงมากเท่ากับตึก5ชั้นน่าจะได้ คุณพินกลัวมากจนหมดแรงแทบไม่มีแรงลุกขึ้นเดิน พยายามพยุงตัวเองขึ้นมากลัวสุดขีด เดินแบบว่าขาหมดแรงเพื่อจะเข้ามาในห้อง พอคุณพินเข้ามาถึงในห้องแล้ว คุณพินบอกว่าคุณพินก็ปลุกสามีแล้วก็เล่าให้สามีฟังว่า คุณพินเจอเปรตสูงใหญ่แล้วมันก็ร้องโหยหวน แต่คุณพินก็ไม่กล้าที่จะให้สามีออกไปดูเพราะว่ามันน่ากลัว ก็บอกสามีว่าให้นอนต่อรอให้สว่างก่อน พอตอนเช้าคุณพินก็เล่าให้คนงานฟัง คนงานก็ได้แต่ฟังแล้วก็พูดว่ามันน่ากลัวเนาะพี่ แล้วทุกคนก็ออกไปทำงานตามปกติ แต่พอสายๆหลวงพ่อก็มาดูงานแล้วก็มายืนคุยกับคุณพินแล้วก็สามี คุณพินก็เลยเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าหลวงพ่อเมื่อคืนเจอผีเปรตไม่รู้ว่ามาจากไหน หลวงพ่อตอบคุณพินไปว่าไม่เคยเห็นนะโยม แต่ก็มีพระบางรูปที่เคยเห็น และก็มีชาวบ้านบางคนก็เคยเห็น หลวงพ่อเล่าต่อว่าทุกคนที่เคยเห็นเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเปรตไอ้สม ที่มันเสียชีวิตมาหลายปีแล้ว มันโดนรถชนอยู่หน้าวัด หลวงพ่อเล่าให้คุณพินฟังต่อว่า เปรตไอ้สมมันชอบมาลักของวัดไปขาย มันก็เคยมาลักหลายครั้งแล้ว แต่หลวงพ่อคิดว่ามันเป็นของเล็กๆน้อยๆ หลวงพ่อก็ให้อภัย สอนให้มันกลับตัวกลับใจเป็นคนดี มันก็รับปากหลวงพ่ออย่างดี ต่อมามันก็กลับมาลักอีก มาลักครั้งหลังมันเอาพระองค์ใหญ่ไปด้วยหลวงพ่อบอก ไม่ใช่แค่เงินบริจาคซะแล้วสิ หลวงพ่อเล่าให้คุณพินฟังต่อว่า คืนนั้นพระลูกวัดตื่นมาพอดี มันก็รีบวิ่งหนีพร้อมกับอุ้มพระไปด้วย พอพ้นประตูวัดเท่านั้นแหละ หน้าวัดมันเป็นถนนสายหลักที่สัญจรรถไปมา มีรถกระบะวิ่งมาพอดีพร้อมกับไอ้สมที่วิ่งข้ามถนนไปพอดีเช่นกัน รถก็ชนร่างไอ้สมเต็มๆเสียชีวิตคาที่อยู่หน้าวัดสภาพดูไม่ได้ หลวงพ่อบอกว่าเมื่อก่อนคนจะเห็นกันบ่อยมาก แต่นี่ก็นานแล้วนะที่ไม่เคยเห็น แต่หลวงพ่อก็บอกคุณพินว่าหลวงพ่อก็ไม่เคยเห็นมันนะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคุณพินบอกว่าคุณพินก็จะเอาถังสีเข้าไปไว้ในห้องด้วย เผื่อเวลาปวดฉี่ก็จะฉี่ในนั้นเลยไม่กล้าออกมาข้างนอก แต่ถ้าปวดหนักเมื่อไรคุณพินบอกว่าคุณพินจะเรียกสามีออกมาเป็นเพื่อน ส่วนคนงานก็ทำตามคุณพินเหมือนกันคือเอาถังสีไปไว้ในห้อง พอมืดแล้วก็จะไม่มีใครกล้าออกมาข้างนอกอีก คุณพินก็เล่าต่อว่าตั้งแต่วันที่คุณพินเจอเปรตไอ้สม คุณพินก็ไปทำบุญให้เกือบทุกวัน หลังจากนั้นมาจนถึงงานจบเกือบปี คุณพินบอกว่าคุณพินก็ไม่เห็นเปรตไอ้สมอีกเลยนะ ก็จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าชอบกดถูกใจ กดติดตาม และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมและก็รับฟัง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ